เธอ เธอ นี่เธอ นิด
โอ้โห นี่คุณใหญ่กันมาแต่ตัวจริงๆนะเนี่ย ข้าวของเครื่องใช้ไม่เอามาเลยสักอย่างนอกจากไอ้เสื้อผ้ากองละเกะละกะอยู่นี่เอง
อืมนั่นสิ อย่างก็ไม่เต็มใจมาอยู่งั้นนะเนี่ย
อืมนี่จวง เดี๋ยวจวงไปเอาเก้าอี้ในห้องฉันมาตัวหนึ่งนะเผื่อเขาจะเอาไว้ใช้นั่งเล่นบ้าง แล้วเดี๋ยวก็มาช่วยฉันติดม่านด้วย
ค่ะ ป้าอะไร
ช่วยกันยก
อะไรของแค่นี้ต้องช่วยกันด้วยนี่สมัยฉันสาวๆไม่ต้องมีใครมาช่วยฉันฉันทำคน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องย้อนยุคมาเลย
แหมจริงๆนะฉันทำคนเดียวทั้งบ้านทั้งเลี้ยงคุณใหญ่ทั้งทำงานบ้าน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกคนเดียวนะ
เอ้ยป้า
อืม
แหมแค่เนี้ย
โอ้ยกตรงนั้นน่ะเบากว่าฉันยกอีกฉันยกตรงนี้หนักกว่า
พูดมากจังเลย
แล้วเอาไว้ไหนอะ
ไว้ไหนก็ไม่รู้อะ
โอ้ยก็โถ
นี่ จวง จวงกับป้าทองช่วยกันติดม่านกันไปก่อนก็แล้วกันนะ ฉันจะไปทำอย่างอื่น
คุณนี่จะไปไหนอะ
จะไปรู้เหรอก็เดินเข้ามาด้วยกันเนี่ยจะถามป้าอยู่เดี๋ยวนี้
ใจนะ นิด จะไปไหนเหรอ
รินน้ำให้คุณค่ะ
พ่อเล็กได้งานบริษัททำที่นราธิวาส
ดีจังเลยค่ะคุณแม่
เจ้าของเป็นผู้จัดการกับพ่อใหญ่ซะด้วยสิลูก โอ้ย แม่ค่อยเบาใจเข้าไปหน่อย เออ
เอ่อ คุณแม่คะ
จ้ะ
ดิฉันขอไปเยี่ยมคุณเล็กบ้างได้ไหมคะ
อืม
คุณเล็กอะอยู่ไกลออกขนาดนั้นอะดิฉันกลัวว่าคุณเล็กจะไปหลงเสน่ห์สาวนราธิวาสก็ให้นะสิคะ
ไปเลยลูกไปเลยที่อยู่เขาก็เขียนออกไว้ชัดเจนอย่างนี้แล้วอ่ะฮะแล้วพ่อเล็กเขาเห็นหนูก็คงดีใจมากเชียวไปเลยลูกไปเลย <laughs> หนูพี่สมัย หนูอย่ากังวลไปเลยลูก พ่อเล็กเขาได้งานทำอย่างนี้เขาก็ต้องหาเงินส่งมาใช้หนี้จนครบนะลูก
จริงๆค่ะ
กว่าจะหาเงินครบน่ะ ฉันกลัวว่าคุณพี่จะหลงอีนางนั่นจนถอนตัวไม่ขึ้นนะสิคะ ดูสิคะเนี่ย สองวันสองคืนแล้วคุณพี่ก็ไม่เห็นมาหาเลย เมื่อกลางวันเนี้ยดิฉันก็เข้าไปหาที่กองพันคุณพี่ก็บอกว่ามีงานยุ่งพอตอนเย็นดิฉันแวะเข้าไปอีกทีหนึ่งคุณพี่ก็หายไปแล้ว เนี่ยนะ ต้องขลุกอยู่กับอีนางนั่นแน่ๆเลย คุณแม่คะ
นะ
เราบุกไปเอาตัวคุณพี่ในบ้านหลังนั้นเองเลยไม่ได้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่น พ่อใหญ่นะเขาเป็นคนแก่คุณธรรมนะลูกเราต้องพูดดีๆกับเขา เอาอย่างนี้ คืนนี้แม่จะให้คนไปตาม ถ้าเผื่อว่าพรุ่งนี้ไม่มาแม่เองบุกแหลก ดูแม่ ปลายเอ้ยปลาย ปลาย
ใจเย็นๆนะพี่สมัย